เก็บไปสวย
โอ้พอดีแต่แซ่บ นี่ข้างใน เป็นเด็ดกินจนเบิด เกิดใหญ่บ่ทัน นี่ครับเราก็ได้ผักที่สิไปใส่แล้ว ผักนายกนะครับผักอีตู อันเนี้ย
เจ้าห้องมวนห้องหวานเนาะ
เอาพวกเห็ดนี่เหรอ เอาอะไรอีก
เห็ดนี่เอาสองห่อไหม เอาสองห่อ มันบ่มีแนวแกงใส่เลยเนาะ ห่อเท่าไหร่ถามด้วย
เอา
ห่อซาวอ่ะ ห่อละซาวนี่ไงผักติ้วนี่
เออ
เออผักติ้วไปแกงใส่เห็ด ผักติ้วใบกับผักติ้วดอกเอาผักติ้วดอกโอเค
อันนี้สองถุงใช่ไหม
ใช่
โอเค
สองถุงแล้วก็อันนี้ ผักติ้วห่อหนึ่งเอาอย่างไปแกงใส่ปลาเหรอ ก็น่าจะมีมั้งคือต่อ ก็นี่เห็ดเป็นนี่ไปเนาะ บ่แซ่บ
แล้วมันเป็นดอกอะ
ก็เอาดอกนี่แหละแซ่บแล้ว
หัว เอามา
สั่งไหม
ไม่มี
จ้ะ
ของเจ้าพอดี50
50
50 บาทครับ
อันนี้ห่อละ10ป่ะครับ เอาเนาะครับหรือสามห่อ อันนี้เท่าไหร่ครับผักติ้วนะ
10 บาทครับ
10 บาทโอ้ผักติ้วห่อ
พอดี 50ครับผม
โอเคเอา เราดิ
จ้า
โอ้แมงอันนี้ จักจั่น
ไม่ซื้ออันนี้ไปกินอ่ะ
จักจั่นโอ้ ห่อเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้60 บาทนี่นะครับ
60 บาท
100 ตัว
ห่อละ60 บาท100 ตัว60
หมูก็มีจ้า
โอ้โห
ซื้อนี่ นะคะ ซื้ออะไรให้อีคิวอ่ะเอานี่นะ
เอาไหม
สักอันหนึ่งสองอัน
เอาเลย
อยากกินด้วยเอาสองห่อเนาะ
แล้วแต่
สงสาร
เออ อะไรก็ได้
อันนี้เออ เอาเดี๋ยวเอาไปจ่ายมาใช่ไหม
สามเลย โอ้ไม่เอา นี่ครับ เท่าไหร่ครับ
30 บาทครับ ง่ายตกใจเพิ่นก็มอง
<laughs> เอาหน่อไม้
มีกระไฟเหรอ
หน่อไม้เจ้าเป็นเต๋อ
เพิ่นเอากระไฟไป
เป็นยังมา อันนี้เฮ็ด ป้าบัดนี้เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิ ผมซื้อเฮ็ดมาฝากแม่จันลานะครับ สิให้เพิ่นแกง ให้เบิ่งสิให้เพิ่นแกงกินอะไรแต่ให้เพิ่นแกงให้เบิ่งก่อน
คิว
ครับ ให้มะนาวดังให้ก็ได้ เจ้าไปหาผักก็ได้ ผักอันไหนเจ้าอ่ะมะนาวดังให้
ผักกัน นั่ง นั้น ผักหวาน
ผักอ่ะไปเก็บผักก่อนป่ะครับ
เขาหันมาเอาไปเลย ยังมันอยู่เอาให้ไปดอก
ใส่ผักด้วยนะผักหวาน
แต่กระทั่งหวานนั่นนะ
กับ ผักอีตู่เหรอผักอีตู่ใส่เหรอ
ผักอีตู่แล้วก็ เดี๋ยวผักติ้ว
โอเค เดี๋ยวให้ มะนาวดังไฟให้เบิ่งสิคืออยู่บ่นะครับแต่ปกติเพิ่นก็ ดังไฟนึ่งข้าวอยู่แล้ว
ไฟใหม่
นี่ไปเบิ่ง มันจะลานะครับ เพิ่นไปเก็บผักหวาน นะครับส่วน แกงเห็ดนี่ปกติเขาใส่ผักด้วยเนี่ย
ใส่แต่ผักหวานผักอีตู่นี่นะ
ผัก
คือเพิ่นเขามาเก็บเอามื้อเช้า
ผักหวานอ๋อครับเขามาเก็บเอาแต่ว่าช่วงนี้มันฝนตกเนาะมันก็เลย งาม
เขาเก็บเอาไปก็
ก็พอดีอยู่นี่ก็ได้เนาะพอดีพอดี
เก็บไปมื้อ
โอ้พอดีแต่แซ่บ นี่ข้างใน จะบ่เห็น
บัง เขาเก็บไป
ผักเน่าเลยซะเฮาบ่ใส่เนาะ
มันเหม็น
มันเหม็น
บ่คือแกงหน่อไม้
เออ แต่แกงหน่อไม้นี่พอดีตัดกันมันแล้วแต่ผักนะครับที่มันสิ ใส่แล้วมันตัดกันแล้วแซ่บ
เขามาซื้อมื้อเช้านี่ผักหนาว20 บาท
ผักเน่าซื้อ20 บาทก็ขายเหรอ
ขายนะ
อ๋อ
ได้ปอกให้เขา อันนี้หันเขามาเก็บเมื่อวานก็มื้อเช้านี่อัน ไม่อย่างเลย
เจ๊น้ำมี
น้ำมี
เท เทน้ำออกละ
เออเทแล้วแหละ เทดิ เอากวบไว้บ้านี้ เอากวบไว้ยุงลูกยุงสิมา ไม่ต้องเอามา กวบไปเลย กวบอยู่หันละกวบอยู่หันละ
สูง
เออกวบไปหันละคือว่าเขาเก็บไปเก็บไว้ทางนี้ เออ เก็บไว้ลูก น้ำไว้ สุมาแต่ใส่สู่
ไปนานบ่ครับเนี่ย
ค่ะต้นหนา ไว้ทะหุม
ทางนี้บ่ค่อยหลายเนาะ
โอ้บ่แม่นได้กกยาเด้อค่ะอันนี้
อย่าสูบ
ยาไอ้ต้มแก้
แล้วแต่
เบาหวานแก้หลายอย่างอยู่นะ
ครับ
เวลามาจากพูนกกหนา
อันนี้หันเด็ดแล้วนี่
เด็ดโลดค่ะมันเตะนี่
แม่นเดี๋ยวนี้
ลงไปหอดขึ้นแล้ว มุนป่าแล้วสิขี้คานแบบนี้ มันมุนป่า ใส่เป็นนั่นแหละการลงไปป่ามันหักครับ เขาดักมันหัก
โอเคก็เก็บในนี้เลย
พริกอ่อน
พริกแดงได้เอาอยู่
เผ็ดโพด
มันเผ็ดโพดโอ้ยมันบนนะเขาเจ้าเด็ดไว้แล้วเนี่ยมันเด็ดบ่
อ๋อ
บ่อนออกก็ดีขนาดเนาะ อะไร บ่อนออกปุ๋ยชั้นดี <laughs> น่าอีคิว เบิดเอาต้นมะขามต้นไหนเจ้าผักหวาน
ปลูกลงใต้ผลฮ้อน
ทางใต้
มันต้นน้อยไปเลย
แม่นต้นนี่ต้นผงชูรส
แมน
ผงชูรสเก่าบ่ ผักอีตู่
เอาใส่มันจังแซ่บ
อ้าว
ผักอีตู่นี่จะปลูกใหม่เหรอ
ปลูกใหม่
<laughs> ว่าอย่างนี้มันคือเหี่ยวแหละ
ไม่ฟัง
เอามาแต่
กินอะไรนี้
ทามอยู่
อ๋อแต่ถาม นี่เด้คือบอสนี่ เอาอย่า
บายบายเนี่ย เลข
ป่าเป็นเด็ดกินจนเบิด เกิดใหญ่บ่ทัน นี่ครับเราก็ได้ผักที่สิไปใส่แล้ว ผักนายกนะครับผักอีตู่ อันเนี้ย โอเค
เรียก กินแมว
เก็บไปแล้ว ครบแล้วเนาะ
ค่ะ
กินนี่นะ
นี่เลยกิน
โอ้โห เหมือนคนดังไฟ <laughs> ปาด
ระวังระวัง
สิเผาเฮือนเพื่อนเหรอ ไหนมีไฟแช็ก
นั่น ไป
โอ้โห
นั่นน่ะ
สุดยอด
โดนเทป
เดี๋ยวสตาร์ทเรียบร้อย
ตัดแล้วรอแกงอย่างเดียวผักนี่กะ ผักเตี้ยวกับบักหลาย
แม่น
แกงไปเลยเหรอ
แกงเบิดเลย
บ่พอบ่กินบ่เบิดกับมือเนาะ
ใส่ตู้เย็น
แล้วแต่นี่
เรียกมาใหม่เรียกฝา
ไปล้าง
ล้างนอก
ผักได้สันจะบอกไปเหรอ
รักฝา
พัก
เดี๋ยว
บ่ปวดบ่ได้หม้อก็ได้
แกงใส่หม้อนี่เลยเหรอ
สิล้างอีก
อ๋อล้างก่อน
ล้างซาวใส่ตัวนี้น้ำหลายๆมันจังออกนะ
ล้างไม่เฮ็ดล้างเอา พักเลย
เห็ด อันนี้จะดอกน้อยๆเลยเลือกมาแต่แบบดอกน้อยๆมันมีดอกใหญ่เยอะแต่ว่าดอกน้อยๆมันแซ่บกว่าเนาะมันอ่อน
มันมากเนาะ ค่ะ
แต่ที่จริงก็เขาเจ้าก็มันก็บ่ได้อันนั้นเนาะเห็ด น่าสิเป็นบ่แม่นเห็ดขอนเห็ดไอ
ของ
เห็ดดอกหรอไหมเห็ด
เฮ็ดดอก
ไอ เชื้อเนาะน่าสิเป็นเห็ดเชื้อครับ
แม่
บ่ทันดอกเห็ดดอก เห็ดขอนแต่ว่าเห็ดขอนนี้มันสิแซ่บกว่าเห็ด
มันแซ่บกว่าอันนี้เฮ็ดหัวเสืออันนี้เพิ่นเอาหัวเสือปลูก
เห็ดเสือ แม่น แต่มันก็บ่ทันขาย นี่คือการล้างเห็ดก่อนนะครับเห็ดขอนบดเห็ดขอนขาว เห็ดบดเนาะนี่
ขอนขาวค่ะ
เห็ดขอนขาว
นี่ไหม
เห็นว่ามันเกี่ยวไปโง่มามันอยากหาไปแต่งทางเข้า
หยุดหยุดหยุดอย่าเข้า
แซะแซะ
นี่แม่
ครับผม
ล้างเสร็จแล้ว ค้างหม้อเจ้าค้างน้ำธรรมดาบ่ได้ใส่อันนั้นเนาะหาหม้อใหม่ได้สะ
หม้อใหม่อยู่ผู้เดียว มัน
หม้อเลย
เฮากิน เฮาคั่วแบบเวลาอันคนแก่คนแก่แกงหม้อใหญ่
อ๋อแขกมาจากแกงหม้อใหญ่
แม่กินด้ามเท่านี้เฮาก็
กินได้เท่านี้เราใส่หม้อน้อย
ใส่หม้อน้อยแล้วก็
ดื่มน้ำดื่ม เปิดน้ำก่อน
พอดีเลยหม้อน้อย น้ำก็ใส่บ่หลายเนาะเอาใส่น้ำเห็ด
ค่ะ มันน้ำเห็ดน้ำ
ในระหว่างนั้นเต๋อเตรียมส่วนผสม หมักพริก เอาหมักพริกที่เก็บมาคือใส่เลยหมักเพชรหรอน่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้หั่นใส่แค่3 เม็ด
แต่ว่าหมักเพชร ตำ 3 เม็ด
ย่านหลานกินบ่ได้
3 เม็ดเอามาตำ
ถ้าอยากกินเผ็ดก็คือกินหน่วย
ครับ
อยู่ไปนอน โอ้ยอากาศเย็นแห้งเจ็บ
อย่าลืมกินละยา
กิน
มันต้องกินยาพาราแล้ว
มันแห้งเหี่ยมันแสบท้องมาตายว่าเลย
เออ แต่ว่าต้องกินข้าวก่อนไหนกินหลังอาหารแล้วก็อย่าลืมกิน3 มื้อ
เอ้า
มันเถอะ
พี่ไปทางเลย
ฮันเด้ แม่นเหรอ
อะไรนี่ บ่คิว
บ่แม่นเหรอวะ อะไรที่ซื้อมาให้ใหม่คือมีอยู่
อยู่ในเห็นว่าตักหม้อหุงข้าวซิกับหม้อหุงข้าว
<laughs> เอานั้นไป เอาอันนั้นไปตักหม้อหุงข้าวแล้วเอานี่มาตักเดี๋ยวกิน
เสร็จแล้ว
เปลี่ยนกันเหรอ
ใส่อันใส่ข้าวให้นะ
ก็คือ
ได้
เห็ดกระด้างเอาไว้ซุป แช่น้ำแล้วมันก็พุขึ้นมาแล้วก็ต้มแล้วก็เอาไป เฮ็ดซุปเห็ด
อยู่บ่อนฮะได้ค่ะเอออยู่บ่อนฮะได้ค่ะอยู่บ่อนเฮาอันกุ่นมันแซงอะได้ค่ะ
ครับ
อยู่ในกอไผ่ อยู่กระด้าง งดขนาดบัดมาออกพอออกมัน
ใส่มะเขือลงไป
<laughs> สำนี้สำนี้
ครับ นี่ครับแกงเห็ดนี่บ่ต้องยาก หลายนะครับต้มน้ำแล้วก็เอา เห็ดลงไป แล้วก็ใส่บักพริกแล้วก็ใส่ปลาแดก ใส่ผักก็เสร็จแล้วครับ ถ้าคนบ่ต้องปรุงอย่างมากนะครับเพราะว่าปกติผมก็เฮ็ดแค่นี้เพราะว่าเห็ดน่ะมันมีความ
ใส่อันนั้นนี่นะ
นัวอยู่แล้วในตัว
เอาอย่าเล่น
นี่ครับ
เอาพะพุกปลาแดกไปแบบนี้
ใส่แล้วเมื่อกี้เนี่ย
จ้า
<laughs> ถ่ายประทันใส่ปลาแดกเรียบร้อยนะครับปลาแดกกับปุกปลาแดกเพิ่น เอาไปเก็บ ใส่ลงไปแล้วนะครับ อันนี้คือผักติ้วผักติ้วที่ซื้อมาจาก ตลาดน้ำกันนะครับ ใส่ลงไปแล้ว โอ้โห ผักติ้วดอกเลือกเป็นผักติ้วดอกอ่ะมันจังสีแซ่บแต่ว่าผักติ้วดอกนี่ถ้าแกงใส่ปลาข้อนี่สีแซ่บกว่านี้
แซ่บ แม่นไข่มดแดงจักหน้อย
งามครับ แค่นี้ก็ หน้าตางดงามแล้ว นี่
พ่อนี่แหละ
ผักบักพริกเหรอนี่เหลือเม็ดสองเม็ดว้าวพริกใส่เบิดเลยเหรอ
ใส่เบิด
มี ผักหวานผัก อีเลิศนะเอ้ยบ่แม่นผัก
ไปอีตู
อีตูแล้วก็
แมงลัก
ผักอีตูนี่คือแมงลักนะครับแล้วก็ มีผักผงชูรสนะครับ ลงไปแล้ว
ก็นี่แหละ
แค่นี้จริงๆบ่มีอย่างไรครับแกงแบบบ้านเฮาแกง
นะคะ
ธรรมดาแซ่บๆนัวๆนะครับแต่ว่า ถ้ามันมีเห็ดป่าออกนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ทำให้มันอากาศร้อนๆจังหน่อยนี่น่าจะมีเห็ดป่าแล้ว
ฮ้อนมันก็มีแหละ
เพราะว่าฝนตก แต่ว่าช่วงนี้มันหนาวนะครับเดี๋ยวอาจจะรอจังหน่อยนะเดี๋ยวผมสิลองไปหาเห็ดมาแกงเบิ่งนะครับถ้ามื้อใดว่างๆสักเสาร์อาทิตย์นะครับ จักสิว่างหรือบ่ <laughs> บ่ค่อยว่าง
มันแกงง่าย
นั่ง นั่ง
แกงเห็ด
เก็บไหมลูก
ฝา
นี่ครับ
เด็กฝา
ลูกเหรอ
นี่นะครับ สุกแล้วนะครับ รออีกจักหน่อย
เกือบ
ซิมเบิ่งแล้วเหรอ
ค่ะ
เจ้าซิมล่ะ บ่ซิมเลย
ค่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ซิมเบิ่งเลยแม่ มันแซ่บอย่างมันเป็นจังได
แซ่บอยู่ พอดี
พอดี โอเค อีคิวเด้อีคิวชิมยัง
เค็มหลายไม่ได้
โอเคครับ นี่คือ แกง เห็ด นะครับ ฝีมือคุณแม่จันลานะครับ นี่เดี๋ยวมื้อถ้ากินบ่เบิดน่าจะเบิดแหละแค่นี้
ค่ะ
นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เห็ดตลาดแล้วก็เอามาเอาผักอยู่แถวบ้านใส่ นะครับ ก็ได้เป็นแกงเห็ดนะครับ โอเค อ่ะเซต เดี๋ยวเพื่อนก็รอ ตั้งกลับมาจังค่อยกินน้ำกันแม่นบ่
ค่ะ
เนาะมื้อนี้เพิ่นไปหาหน่อไม้แล้วก็ แต่ว่า ถ้าให้เพิ่นเอ็ดหน่อไม้มันสิบ่ทันผมก็เลยให้ ซื้อเห็ดมาให้เพิ่นแกงแล้วนะครับเพิ่นก็เอาไว้ ทากินเพื่อนนะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามา รับชมนะ เดี๋ยวผมก็จะขอตัวกลับก่อนเพราะว่ามันก็ เริ่มมืดแล้ว นะครับ นี่คือ วิถีชีวิตของเพื่อนนี่ครับแต่ละมื้อ กินอย่างนี้ เนาะ ก็ โอเค บ๊ายบาย EQ ไปกันเด้อคุณแม่
ค่ะ
อย่าลืมกินยาตาม หมอสั่งด้วยนะครับ <laughs> ยาแก้ปวด
ค่ะ
ไปแล้วสวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเค